Welcome to kot green Channel วันนี้ kot green mr.pued และ mrpae โดนทิ้งค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ วันนี้อู่จุนไปตั้งแคมป์บนแพที่เขื่อนอีกแล้ว เมื่อกี้แอบเห็นในไลน์กลุ่มว่าเขาส่ง location อะไรมากันเน่เฮเขาแอบไปตั้งแคมป์ที่เขื่อนกันนะจ๊ะ หนุ่มม่วง maypink อู่จุน bossyellow ไม่พลาดหรอกฉันไม่พลาด ฉันหาพวกแกเจอแน่ ตอนนี้นะคะเหลือแค่เราสามคนที่อยู่ที่สตูเราจะให้ mrpae แอบไปเช่าเรือที่นู่นก่อน เดี๋ยววันนี้นะคะ kot green จะทำของไปขายให้อูจุนที่ไปตั้งแคมป์กลางน้ำกัน และของที่เราจะขายได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะเตรียมน้ำซุปจากที่นี่ไป เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเตรียมน้ำซุปที่นู่น มันเสียเวลาต้มเป็นเวลานานมากๆ ตอนนี้เราต้มไปแล้วที่เป็นที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ส่วนผสมที่มีข้างในก็จะเป็นกระดูกเล้งต้มให้มันมีกลิ่นความหมูนิดนึง แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆ เช่น ลูกผักชียี่หร่าอบเชยโป๊ยกั๊กนะคะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ จะเป็นใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมอื่นที่จะเอามาปรุงแต่งรสนะคะนั่นก็คือ ตัวนี้จะเป็นฝาเขียว อ่า มีกะทินะคะเพื่อเพิ่มความนัว แล้วก็เป็นซีอิ๊วหวาน และที่ขาดไม่ได้เลยของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เต้าหู้ยี้ค่ะ อ่ะกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองนะ ตอนนี้เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะลดไฟลงนะ ส่วนหม้อนี้ถ้าใครถามว่า kot green ต้มอะไร เดี๋ยว kot green จะต้มน้ำกระเจี๊ยบไปเสิร์ฟด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบต่างๆ ที่เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือกันเลยดีกว่านะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้จะเอาไว้คีบหมู ตัวนี้จะเป็นช้อนพลาสติกนะฮะ มีถาดใหม่ มีตะเกียบใหม่ ตัวนี้จะเป็นนี่ที่อะไรวะ ที่ลวกก๋วยเตี๋ยว และบอกก่อนเลยนะ kot green ไม่เคยทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไม่เคยแม้แต่จะคิดที่จะทำก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะเป็นคนไม่ชอบต้มน้ำซุปขี้เกียจรอ อ่ะอย่างต่อไปก็คือเส้นหมี่เหลือง อย่างต่อไปก็คือเส้นเล็กนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผักบุ้ง อันนี้จะเป็นผักชีแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหอม อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เป็นพวกน้ำส้มพริกน้ำตาลอันนี้จะเป็นพริกผัดเอาไปเพิ่มความเผ็ดให้กับตัวน้ำซุปนะจ๊ะ อันนี้กระเทียมเจียวจ้ะ ส่วนที่เหลืออยู่ไหนแป๊บหนึ่งเมื่อกี้แอบเอาไว้ในตู้เย็น มาและสิ่งต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยที่เสิร์ฟคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเลยก็คือนี่จะเป็นโหระพาจ้ะ นี่จะเป็นถั่วงอกจ้ะ อันนี้จะเป็นส่วนของเนื้อสัตว์ต่างๆนะจ๊ะ อันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นหมูสไลด์ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูสไลด์นะจ๊ะ <laughs> อันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมูจ้า ลูกชิ้นเอ็นหมู แล้วก็จะเป็นอ่าอ่า อ่า ตับหมูอ่าและอันต่อไปก็คือเลือดหมูนี่ขาดไม่ได้เลยทำให้น้ำซุปเข้มข้นมากแต่ว่าตอนนี้เราต้องแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไปไว้ที่อุณหภูมิห้อง เวลามันร้อนเลือดจะมีกลิ่นนะจ๊ะ โอเคไปเดี๋ยวเราเตรียมของเสร็จแล้วเราออกเดินทางกันลุยจ้า ตอนนี้เรามาถึงที่เราจะมาแอบดูอู่ตั้งแคมป์กันแล้ว
มาเราจะไปทำอะไรวันนี้
ไอ้แป๊ะไปไหนวะไอ้แป๊ะล่ะ
เออ
ไม่เห็นเหมือนกันพี่
แป๊ะไปไหนคุณเห็นแป๊ะป่ะ
แป๊ะไปไหนอ่ะ
สวัสดี
เห็นคนชื่อแป๊ะไหมครับที่
ไอ้แป๊ะเหรอไอ้
ที่หน้าเหมือนเต่าเต่าด้วยครับ
ปูน่ะมันไปนู่นน่ะไอ้แป๊ะมันบอกว่ามันไปดูผู้สาวอาบน้ำก่อนวะท่าน
มันไปทำอะไร ไม่ชวน mr.pued เลย
ไปดิ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องมาขนของลงเรือกันก่อนวันนี้เราจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือให้อู่กัน
เออ
โอ้ให้สองคนผมมาช่วยเหรอ
ใช่เขาคงจะตกใจนะว่าเรามากันได้ไง
ใช่ เมื่อกี้ผมแอบตามมามา
โอเคฮะ
survey ก่อนไง
อ่าโอเคเดี๋ยวของที่เราจะเอาลงเรือจะมีแค่นี้
ไป
เอ๊ะมีอะไรให้ผมช่วย
อันนี้อันนั้นอันนั้น เฮ้ยอยากได้น้ำแข็งอ่ะมีน้ำแข็งไหมขอสักถุงหนึ่งได้ไหม
เรือลำไหนที่เราจะลงมีตั้งหลายลำเนี่ย
ไม่เราไปคนละลำ
บ้าเหลือเป็นลำเดียวกันนี่แหละ
ก็คือ ไม่ก็คือของฉันอาจจะขึ้นลำหนึ่งก็คือลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็พายอย่างนี้ไปด้วย
อ๋อ
เออเจ๋งอะล่ะ
แล้วผมทำอะไรผมพายอยู่กันสองคนอยู่กับไอ้แป๊ะเหรอ
เพื่อไปเป็นเหยื่อล่อจระเข้แล้วกัน
อันนี้พี่แป๊ะอยู่พ่อ
เออจะบอกว่าไอ้เนี่ยมีจระเข้ด้วยนะไปถามเข้ามาเมื่อกี้อะไรเขาบอกอะไรนะ
เขาจะบอกว่าปีนี้ไม่เจอครับ
เพราะว่าเขาจับกินไปแล้วสรุปเราไปคนละลำใช่ไหม
แต่ที่
ลำเดียวกันนี่แหละ
ลำเดียวกันดี
อ๋อเหรอโอเคลำไหน
ลำไหนล่ะทีนี้
ลำอยู่
ลำไทยเก๊กได้ไหม
เฮ้ยเป็นงานเป็นการหน่อยนี่ลำนี้เขาบอก
โอ้โหตั้งแต่รู้จัก mr.pued มา
ทำไม
ตลาดก็วันนี้แหละ
เพิ่งเคยได้ยินมันพูดคำว่าหุยเป็นงานเป็นการหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะขนของลงก่อนได้ขอกุญแจนี้ด้วยเดี๋ยวแม่งพายเรือไปลืมไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้อันนี้เรามีคนขับเรือให้ด้วยเหรอ
นี่ไงผมนี่ไงครับ
จริงเหรออ้าวแล้วพี่คนนั้นล่ะ
ที่เขานั่งประคบไปงมทางไปเฉย
ขับเป็นไหมนี่ อย่ามามองหน้ากัน
เป็นเป็น
เป็นวันนี้แหละ
ไม่รู้แต่กูไว้ใจแค่บอสอะที่ขับเรือ เอาเอาจริงไหมนี่
เป็นอยู่ได้อยู่
จริงเป็น เออได้อยู่
เมื่อก่อนขับประจำ
ใช่สปีดโบ๊ท
มอไซค์
ไปขนของขึ้นเรือกัน
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราจัดของบนเรือเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะแต่ว่าอีคนพายเรือ
อะไร
มันยังพายออกไม่ได้เลย
ได้มันติดเสาอยู่
ไม่พายออกจากเสาล่ะ
ยังไม่รู้ถูกผมนะบ้านผมติดทะเลมาก่อน
อ่าเขาเรียกอะไร
ทะเลเผาซีฟู้ดอะไรอ่ะ
หัวเท่าไหร่เหรอ
ไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่ายืนอย่ายืนทำไมไอ้แป๊
แกนั่งลง
ไอ้
ไม่เออมีเครื่องแล้วมึงให้กูพายทำไมเนี่ย
ไม่เดี๋ยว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 
อะไร
ยังจัดของไม่เสร็จ
โอเคงั้นจัดก่อน
เราคือเราต้องวอร์มน้ำซุปก่อนระหว่างเนี้ยเราก็ปล่อยให้เรือมันตะไหลไปเรื่อยๆโอเคมาทุกคนตอนนี้เราจะมาวอร์มน้ำซุปกันก่อนนะน้ำซุปตอนนี้ก็ยังอุ้ยยังร้อนอยู่แต่ว่าทีเนี้ยเราจะไม่ใช้คำว่า
ได้
warm เราใช้คำว่าต้มให้มันเดือดเลยเพราะว่าเราจะต้อง
อะไรอ่ะ เราจะต้องอะไรเฮ้ยพี่ก๊อตเอาเตาขึ้นมายังอ๋อมาแล้ว
ไม่คือเราจะต้องทำให้หมูมันสุกเราต้องลวกหมูให้มันสุกด้วยมึงก็เออกับกูบ้างสิเออ
เออทำไมทำไมเราไม่ลวกมาเลยวะ
เดี๋ยวมันไม่มีซีน
อ๋อ เดี๋ยวซีนสั้น
เดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้เล่น
เดี๋ยวมันสั้นอย่างยาวไหมล่ะเราตกน้ำสักรอบไหมล่ะ
ทีนี้ ไม่ไม่คือถ้ากูตกน้ำนี่คืออีน้ำร้อนนี่คือลวกขากูนะ
อากาศร้อน
คือลวกขากูนะคือลวกขากูนะ
กันกันกัน
กูไหว
น้ำทะลัก
กูไหวอยู่
เออ
ถ้าเราไม่นั่งเอียงมันก็ไม่ปั้ม อ่ะปิดฝารอให้มันเดือดสักแป๊บทีนี้เดี๋ยวอ่ะ
ก็นั่งเฉยๆพี่ก๊อตต้องหาที่พี่ก๊อต
ไม่คือจะจะหยิบจับนู่นนี่นั่นไง
อาจจะเอาอะไรเดี๋ยวผมเอาให้เนี่ยเอา
อ่ะอ่ะเปิดในกล่องมันมันมีถุงหนึ่งที่มันมีกระดูกหมู
บึบ
น่ะข้างในสุดเลย
โอ้ยลำบากว่ะ
เออไม่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ถุงมาพร้อมกับน้ำซุปอ่ะมันกระดูกมันจะทิ่มแล้วน้ำซุปมันจะแตก
เออเออ เออ
ลำบากเนาะขายก๋วยเตี๋ยวเรือนี่
ลำบากสิ
ไอ้มันคิดคอนเทนต์เนี่ย เออ
ใครมันเอาเรามาเนี่ย
ขายอยู่บนบกดีๆก็ว่าขายมาขายในน้ำ
อันนี้อันนี้อู่คิด <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดของตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนเนาะแล้วเราเดี๋ยวค่อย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 ทำเสิร์ฟเนาะเออ
เอาละ ได้
เดี๋ยวผมพายไปเรื่อยๆนะครับ
เออพาไปเรื่อยๆชิวๆโง่ๆไป
ผมคิดว่าสตาร์ทเครื่องเด้อพายไปเรื่อยๆเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวไม่จ้าก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยรออีนี่เดือดอย่างเดียวเลยเพราะเดี๋ยวเราพอมันเดือดเสร็จเราจะมาเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเสิร์ฟเขากัน
เสิร์ฟไข่
เสิร์ฟอู อู่ข้างหลังเห็นปะเห็นสีสีไหมเอออันนั้นแหละ
นู่นไงนู่นไง เออแปะจ้ำจ้ำจ้ำไป
เขาว่าแอบมากันเราก็ต้องตามมาคลิปอู่ถ้าไม่มีพวกเราก็เป็นไปไม่ได้ถูกปะ
อ๋อ
ถูก
เออเราจะทำอะไรกันก่อนคือรอแค่นี้เดือดอย่างเดียวเลยใช่ปะ
เราก็ต้อง ใช่สิ
รออันนี้เดือดเสร็จปุ๊บเราจะมาเริ่มปรุงก็คือเราจะใส่เป็นถ้วยกระดาษมาถ้วยกระดาษก็จะเป็นแบบย่อยสลายได้
นี่เลย
นี่
ทำจากเยื่อบุไม้ก็คือโยนทิ้งลงน้ำได้ย่อยสลายอ่ะทำจากธรรมชาติก็คือเราจะมาใส่เลือดนี่อันนี้จะเป็นเลือดหมูสดนะคะใส่ลงไปให้น้ำมันเข้มข้นแล้วก็จะใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็เราจะเอาอีกระชอนอันนั้นอ่ะลวกหมูลวกผักเส้นใส่ทีหลังเพราะเส้นมันจะอืดเราต้องลวกสองอย่างนั้นให้มันสุกก่อน
อ๋อเออดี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  อ่า อ่าอ่า โอเคให้เขาปรุงเองใช่ไหม
เออ ใช่เรามีเครื่องปรุงเตรียมมาให้อันนี้จะเป็นน้ำส้มน้ำตาลแล้วก็พริก แล้วก็จะมีพริกอันนี้ให้ด้วยอันนี้จะเป็นพริกผัดเผื่อแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะชอบใส่กันมันจะเผ็ดๆอ่ะแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวและอันนี้ก็จะเป็นอ่าพริกไทย
เออ อ๋อ
อย่า
แล้วนี่ให้ผมสองคนมาทำอะไรอ่ะ
มาช่วยพายเรือกระถือกล้อง
แค่นั้นเหรอ
กูทำคนเดียวไม่ได้
เราจำ
เบิดจอมเบิดจอมเบิดจอมเบิดเบิดจอมเบิดจอมเบิดจอมเบิดอ่ะ
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
จอมเบิดจอมเบิดจอมเบิด
เฮ้ เฮ้ เฮ้
อ่ะ
เฮ้เฮ้อ๋อไม่ต่อไม่ร้องต่อมึงไม่ร้องต่อกูก็ร้องม่วนเลยแป๊บกูตลกหน้ามึงว่ะไปลบออกซะไป
อ่ะ อ่ะ
มีใส่เลือด
ใส่เถอะ เห็นไหม
นี่เห็นเห็นเห็นถ่ายเลือดได้เหรอพี่กัด
ฮะ
มันถ่ายเลือดได้เหรอ
เตียวมาจ้ากระเตียว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยชน
ครับ
แม่มีอะไรมาขายเหรอครับ
วันนี้ผมมาขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้สำเนียงโรตีทำไมล่ะครับ
วันนี้ผมเป็นคนกินวันหนึ่ง
ขายอะไรนะครับ
ขายก๋วยเตี๋ย
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยควันน่ากินจัด
ว
อุ้ยน้ำซุปเดือดโอ้น้ำซุปโอ้
ราคาเท่าไหร่อะถ้วยถ้วยเท่าไหร่
เอาสักถ้วยถ้วยอะไรพี่ก๊อต
ถ้วยละสิบบาทครับสิบบาทสองสองถ้วยยี่สิบ
เฮ้ยทำไมถูกจัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามถ้วยห้าสิบบาท
เมื่อกี้ว่าจะให้ฟรีนะเพราะไม่มีตังทอน
เออ
มันเป็นอันนี้ไงน้ำตกน้ำตกเขาเรียกน้ำตก
ใช่โอ้ยร้อน
จะหูจะหู
เฮ้ยเราลงลงไปเลือกได้เลยปะเนี่ย
ร้อนร้อนร้อนนะ
ไอ้นี่พี่ก๊อตทำเดี๋ยวผมขายให้มันมีมันมีสองเส้นมันมีเส้นเล็กกับเส้นหมี่เหลืองคุณจะเลือกเอาอะไรมีสองเส้นครับ
มีเหลือง
อ่ะมีเหลืองหนึ่ง
มีเหลืองสอง
มีเหลืองสองเหลืองสาม
มีเหลืองผมก็มีเหลือง
อ้าว
อ้าวมีเหลืองสี่
แล้วซื้อมาทำไม
อุ้ยเดือดแล้วนี่ไงที่พี่ก๊อตอยากได้
แล้วเมื่อกี้ลวกอันนั้นไปแล้ว
เวลาคนถ่ายก็เออเวลาคนพูดก็ถ่ายด้วยสิ
ก็ถ่ายหันไปแล้วไง
เขาพูดอะไม่ถ่ายไง
ก็มึงพูดพร้อมกัน
ยังไม่พูดเลยเอาว่าแต่มีน้ำกินไหมโอ้
มีน้ำด้วย
เอาแจกเลยถ้างั้นเอาแจกเลย
วันนี้เรา
ครับไม่เอา
ทำไมคนตั้งเยอะ
พี่ก๊อตได้สักถ้วยยังเนี่ย
อ๋อเนี่ยกำลังจะลวกผักลวกเส้นเนี่ยแต่ลวกเส้นก็เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นเส้นหมี่เหลืองนะแต่ว่าเราต้องล้างไอ้นี่ออกก่อน
ล้างน้ำล้างแป้งใช่ไหม
พูดเลยมันเหมือนต้มยำมากเลยน่าอร่อย อยากชิมอ่ะ อะไรนี่ มันไม่มีน้ำเหรอ
ด้วยน้ำขิง
มีการบินโดรนมาตรวจสอบนะครับว่าเราอยู่ไหมด้วยนะ
แต่ก็อูแอบมาอูไม่ชวนน่ะ
ไว้มาเป็นครอบครัว family กันเฉยวะอ๋อ
ขอชิมก่อน
พาแบบมา camping พาแก๊งหมีมาไงไม่อยากให้ทุกคนลำบากเพราะว่าดูแลแก๊งหมีมาลำบากไม่งั้นก็จะวิ่งไง
อ๋อ
มากโอ้เครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่อง
อันนี้ไปด้วย
ได้แล้วนะครับหนึ่งถ้วยอเมมาเดี๋ยวอูจัดให้
อันนี้เครื่องปรุง
มีเครื่องปรุงด้วยนะขอบคุณครับ
เครื่องปรุงครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีพริกเผา
สุดก็กรีนนะจ๊ะทุกคนงั้นแสดงว่าเราไม่ต้องกินบะหมี่กันเลยนี่เราใช่ไหม
เออใช่
แล้วค่อยต้มมากินก็ได้โยนทิ้งเลยเหรอ
เอาน้ำทิ้งเลยก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
เอาเลยเอา
เปิดอะไรอันนี้แถมลูกค้าได้อ่ะ
อุ้ยมีกรอบกับมีกับหมูกระจกอ๋อ
แถมไปให้หมด
กระจกอร่อยนะ
ฟังหน่อยบางคนแถม
ไม่ผักหนึ่งนะพี่ก๊อตอย่าลืมของพี่เมย์อ่ะตอนนี้ได้เกือบจะหมดแล้วหมดครบแล้ว
แค่ลวกเส้นก็ก็ได้แล้ว
ลูกค้าเริ่มบ่นแล้วพี่ก๊อตว่าช้าเหลือเกิน
เอา
เจ๊เอือมแล้วนะเอือมแล้วนะ
อันนี้เดี๋ยวเราลวกก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งแคมป์ทำกินกันเอง
ดี
เดี๋ยวเราจะไปลองชิมของเรากันว่าอร่อยไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอร่อยไหมเอาจริงไหมเนี่ยคือการทำก๋วยเตี๋ยวครั้งแรก
จริงเหรอ
ใช่อันนี้น้ำกระเจี๊ยบ
นี่อันนี้พี่ก๊อตทำเองนะเพราะว่ายังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย
ของอาเมเสร็จแล้ว
หุยอร่อยอ่ะโคตรสดชื่นอ่ะทำเย็นๆอ่ะเสียบอันนี้แหละค่าจ้างเราเว้ยวันนี้ จะบ้วนทำไมอ่ะ เป็นไงน่าสดชื่นนะ
โอ้สดชื่นแซ่บเลยอ่ะ
เฉียบ
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เย้บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาขายใหม่
โอเคไปเดี๋ยวเรามุ่งไปตรงนู้นกันมีหมอกด้วยจ้า
A few moments later.
ไอ้แป๊ะเลี้ยวไอ้ไอ้ไอ้แป๊ะดับเครื่อง จะไปขับชนเขาบ๊ายบาย ไอ้แป๊ะ กว่าจะตั้งลำเรือกันได้ใช้เวลาตั้งแต่พระอาทิตย์มันยังไม่ตกอ่ะทุกคน
ต้องรอดให้ดีเลยเนี่ย มันขี่เรือหมุนอยู่แค่
เออเอะอะคือจะเลี้ยวเข้าฝั่งอย่างเดียวโอเคตอนนี้เราได้ชามหนึ่งแล้วเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเอาเครื่องปรุงให้เขาหมดเลยอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยน้ำจิ้มเจ๊ก๊อตอร่อยอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่คืออันอันอันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะอร่อยไหมเดี๋ยวเราไปตรงกิ่งไม้ข้างหลังนี้กันเดี๋ยวเราเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวชามที่สองเลยอันนี้ชามแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแจกจ่ายช้อนแล้วก็ตะเกียบนะจ๊ะนี่
แปะ
ให้แปะก่อนอร่อยบอกอร่อย
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
อ่า
ปาดคือได้เยอะแท้
ไม่รู้อ่ะก็ลวกให้ตามนั้นอันนี้แปะเรากินพร้อมปืนเหรอ
ใช่ครับ
นี่เคยคิดคอนเทนต์ว่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในสตูดิโอนะแต่ว่าไหนๆก็มาบนเรือ
ก็เป็นอีก feel หนึ่งไง
เออก็ขายแม่งบนนี้แหละเพราะว่าลงลงทุนร้านก๋วยเตี๋ยวมันมันใช้ทุนเยอะนะพวกหม้อพวกอะไรอย่างเงี้ยแค่หม้ออ่ะมันจะมีหม้อที่แบบมันจะแยกน้ำซุปอ่ะซ้ายขวาหม้อไซส์ไซส์นี้มั้งสี่พันละ
โอ้
ถ้าเป็นสแตนเลสนะอันนี้ลวกจนสุกให้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นโรคหูดับ
กินไปก่อนเลยเดี๋ยวมันจะอืดซะไม่ใช่อะไรหรอก เป็นไง
ตรงเลย
เฮ้ยอร่อยนะ
อ่ะจริงไหมดิ
อร่อยจริงอร่อยจริงเฮ้ย
อย่าอวยอย่าอวย
เฮ้ยไม่แย่จริง มันจะออกเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวแต่มันออกแบบนัวๆแล้วก็
มีส่วนผสมกับกะทินิดนึงเพื่อเพิ่มความหอม
อ่ะกินไป
อืม
แซ่บ
อืม
เส้นนุ่มไหม อันนี้เลือกเส้นมาอย่างดี
อืมอร่อยผมขออีกถ้วยนึง
ใจเย็น
มันยังกินได้หมดเลย
ทำไม่ทัน
เดี๋ยวนะผมจะชิม เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยอร่อยพี่การอร่อย
อย่าอวยดิ
อร่อยอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยเลย คือถ้าเปรี้ยวไปก็จะบอกว่าเปรี้ยวไปหวานไปก็บอกหวานไปแต่เนี้ยคือพอดีอ่ะนะ
จริงๆใครอยากได้กระดูกหมูเอานี่ได้นะตอนมาต้มชั่วโมงหนึ่ง อยู่บนเรือก็น่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งเปื่อยแล้วใครอยากกิน
เอาไว้กลับไปแทะได้ไหม
งั้นเดี๋ยวเราเรากินกันก่อนสักห้าทีสิบนาทีเราค่อยไปกัน
ได้
ไปเลย โอเคมาทุกคนตอนนี้เราถึงฝั่งกันแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของตรงนี้ลงกันก่อนนะเดี๋ยวเรามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือกันเดี๋ยวนั่งทำตรงไหนกันดีอะ ตรงนี้เลยเนาะ
นี่ครับ
เออแต่ว่าทีเนี้ย
เอาขวดเขียวออกด้วยนะ
เราต้องเราต้องเปลี่ยนแก๊สแก๊สหมด
อ๋อแก๊สอยู่ใน
ใช่แล้วก็น้ำซุปเราก็ต้องเติมน้ำเปล่าเพิ่มเดี๋ยวปรุงเพิ่มอีกนิดนึงได้เลยไปเอาของลงกัน
A few moments later.
เริ่มมืดแล้วเกม มันเริ่มมืดแล้วดูดิเอ้า
มาแล้วนี่
อันนี้เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวลวกหมูไม่สุกเดี๋ยวจะหูดับกันตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยกำลังสงสัยตอนแรกที่พายเรือไปตรงนู้นกันแล้วมองมาฝั่งเนี้ยตรงแถวสะพานมันมีหมอก
อ๋อมันนี่ไง
โอเคกูเจอต้นตอแล้ว
ตอนแรกอ่ะเนี่ยเห็นไหมมีเห็นเป็นสาย
มันเป็นมันเป็นเส้นใช่ไหมเออกำลังสงสัยอยู่เลยหน้าร้อนมีหมอกก็เลยแบบพากันพายเรือกลับมาแบบมาตั้งแคมป์ข้างๆมันจะได้แบบวิวสวยๆเดี๋ยวมันจะได้พอทุกคนไหมวะเนี่ย
พอพอ ไม่พอก็แบ่งกันกินครับ
ถ้าไม่พอนั่งแทะกระดูกเล้งเล่นได้ไหม
เราก็
มันมีกระดูกที่ต้มน้ำซุปอะประมาณห้าชิ้นใหญ่
ผมมีวิธีเดียวเลย
อ่า
ลงหม้อเนี่ยให้หมดแล้วนั่งสดกันคนละช้อนนี่
จริงไหมนี่อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไม่ทำทีละชามผัก เทใส่ค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้
อัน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 นี้ที่ลวกอยู่เทใส่ให้หมด นึงนะ
ไม่อันอันนี้คืออันนี้คือกินจริงมัน
เออใช่ใช่กินจริงอันนี้ถั่วงอกนะฮะ
โอ้โหแล้วดูลูกชิ้นอย่างเยอะ
ลูกชิ้นค่ะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเรากินเส้นหมี่กัน
อ๋อ
เอออันนั้นเก็บไว้ทำ
เอางี้ไหมเส้นเดี๋ยว
อันก็จะเป็นเลือดหมูแล้วก็เลือด ทีนี้เดี๋ยวเราใส่ใส่หมูลงไป
เอาถ้าพี่มาครับเดี๋ยวผมจะคนคนโคเลโคเลให้
อ่า
น้ำบะหมี่
ฮะ
น้ำน้ำล้างครับ
ใช่ล้างมีเหลืองล้าง เดี๋ยวเอาเอานั้นมาให้หน่อยเลือดขวดเลือดอ่ะเดี๋ยวค่อยลินรอให้น้ำมันเดือด แบบปื๊ดๆก่อนเดี๋ยวอันนี้เราต้องล้างแป้งก่อนนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาอันนี้ไปลวกในนั้นเลยมันจะเป็นเมือกเมือกเป็นมันๆหมูอันนี้หมูก็สุกแล้วเรียบร้อย
อ่า ผมเป็นคนกงของเขานะเป็นคนไร
ไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้
นี่ช่องอะไรนะ
เลย
นี่
ซีมาโซเด
ว้าวซีมาโซเดสาวโซตีจี
ไม่หมอกควันไฟ
คือก๋วยเตี๋ยวกินไหม
เตี๋ยวซีมาโซเด
ว้าว
โอเคขอสองนาทีให้เส้นสุกเดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกินกัน
A few moments later.
เส้นสุกแล้วเดี๋ยวเราจะตักเส้นให้ทุกคน รักมากให้มากรักน้อยให้น้อย
ไม่รักไม่ให้เลย
เออไม่รักไม่ให้เลยอันนี้ของแป๊ะนะฮะ คนแรกใคร
ผมครับ
โอ้โหสองถ้วยแล้วมีแป๊ะ
ขี้เกียจตัก
ใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม
ปวดขา
วางอะไร
ไอ้เดี๋ยวจะให้เกมตักแทน
โอเค
โอเคไปนั่งกินกันดีกว่า เป็นไงบ้างเอ้ยยังกินไม่หมดกันอีกเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้คือเบิ้ลชามที่สองกันเหรอเนี่ย คือฉันกินหมดไปแล้วอ่ะแล้วแบบเออ
ครับผม
เออ
ไม่ผมผมอิ่มแล้วอันนี้เขามาฝากผมไว้
เหรอ
กินถ้วยเดียวอยู่บนเรือนั่นแหละ
อ๋อ เกมเป็นไงบ้าง
อร่อยครับนัวดีนี่สองหน่วยเลย
เลี้ยงกดกันโหลูกชิ้นทีละสองเดี๋ยวคราวหน้ามันมีอีกแน่นอนเวลาที่แบบโอ้หนีออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะแอบตามไปได้ทุกที่เพราะตอนนี้นะคะเราดิวกับเลขาอู่ไว้แล้วถ้าเกิดอู่หนีออกไปเที่ยวไหนอีกแล้วไม่ชวนพี่ไปแอบส่ง location มาให้พี่ด้วยนะ
จัดไป
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันกินนะจ๊ะฝากช่องเพื่อนๆเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ เลย
ฝากช่องมิสเตอร์เปียกเลยนะครับ
เปียกไหนวะ
แปะ
แล้วทุกคนสำหรับวันนี้นะคะราตรีสวัสดิ์จ้า